เที่ยวสนุกได้กุศลแรง ต้องเที่ยวงานประจำปีวัดนกเขาเปล้า ตำบลเพนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี เริ่มงานตรงกับวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 และวันจันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 คืนวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ เริ่มงาน ท่านจะได้สนุกสนานกับรำวงย้อนยุควงใหญ่ วงปานตะวันวัน
เราชาวดีประจบรักคงมาหมดนะเธอพี่เก็บใจ เมื่อเราเดินที่ไหนเพื่อทำกับใจอยากไปคุยฟ้าเธอเป็นดาวคู่ฟ้า
และคืนวันจันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ ท่านจะได้ชมลิเกดังจากจังหวัดนครราชสีมา คณะมิตรรักกตัญญู ประชันกับเพลงโคราชวงใหญ่ ใครดี ใครอยู่ ใครไม่ดี กลับบ้านไป
ผมด่าเธอ แต่ยังไม่ท้า แต่พอเห็นหน้า งามหน้า อารมณ์ตะเลิด เกิดความรัก โดนเป่าว่าแจ่มแจ้ง ประจักษ์เธอจ้า จะใช้อำนาจพิฆาตน้อง
อมเพียง
แต่กลับมาต้องมนตรา พระองค์เปลี่ยนไป
ชัยยา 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 ชาชิชาย ชัยยา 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 ชาชิชาย
ทุกคืนกราบขอพรหลวงพ่อใหญ่ ปิดทององค์พระ สร้างบุญสร้างกุศล ก่อพระเจดีย์ทรายเข้ากรุ และสวนสนุกมากมาย ร้านค้าหลายชนิดวางจำหน่ายสินค้าภายในงาน ให้ท่านได้เลือกซื้อ พระอธิการบุญเลิศ สุเมโธ เจ้าอาวาสวัดนกเขาเปล้า ประธานดำเนินงาน จัดโดยผู้ใหญ่บ้านนกเขาเปล้าทั้งสามหมู่ หมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 9 พร้อมด้วยไวยาวัจกรวัดนกเขาเปล้า คณะกรรมการวัด ชาวบ้านนกเขาเปล้าทุกท่านร่วมใจกันจัดงาน อย่าลืมอย่าพลาด เที่ยวสนุกได้กุศลแรง เที่ยวงานประจำปีวัดนกเขาเปล้า ตำบลเพนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี